สวัสดีครับผม สาวอีสานสวัสดีเนี่ย สาวอีสานสวัสดีพี่ปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่ปุ๊บสาวอีสานพี่เขาเห็นว่าโอ้นี่ขาวๆเนี่ยคืออย่างในสาวอีสานเนาะสาวอีสานบอกอย่างพี่ปะเนี่ยว่างก็
หลายอย่าง
อยู่เกาหลีนะสาวอีสานเนาะ สั่งของแม่บ้านที่บ่าวเหนือกับสาวอีสานเคยบอกพี่เขาทุกครั้งว่างก็สาวอีสาน
เป็นอาหารสดเนื้อหมูไก่
เป็นอาหารสด ทีนี้ไม่ต้องไปซูเปอร์ก็ได้ สั่งที่แม่บ้านเกาหลีเนาะนี่ผมทำธุรกิจคือเปิดตั้งโรงงานเนี่ยนะครับนี่โรงงานแบบนี้เลยข้างในจะมีอย่างที่บ่าวเหนือสั่งก็จะมีเนื้อ วัว
มีเนื้อวัวเนื้อเศษเนื้อไก่เนื้อหมู
เนื้อหมู เนื้อไก่ ปลาทูปลาอย่างก็มีทุกอย่างนะครับแต่วันนี้บ่าวเหนือสาวอีสานสั่งแต่เนื้อบด มีอย่างไรมาเรามาดูครับเนี่ยนะที่เขามาส่งถึงหน้าห้องเลยสาวอีสานเนาะไปส่งมาเป็นนี่นะครับแค่แป๊บมี่เลยนี่พี่น้องเลย
หมูมด ข้อดีของการใช้ชีวิตอยู่เกาหลีคือ รถส่งของเลยจ้ะจะเอามาตั้งไว้หน้าห้องเลยถึงแม้เจ้าของห้องบ่อยู่บ่าวเหนือกับสาวอีสานบ่อยู่ ของก็จะบ่หาย
แล้วเกาหลีไปกับเอาของกันนะพ่อแม่สาวอีสานเนาะ
ตั้งอยู่หน้าห้องนี่เป็นชั่วโมงเลยจ้ะ บ่าวเหนือสาวอีสานกลับมาอยู่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะเขาจะบ่หิ้วไปเลย
สาวอีสาน สั่งนี่รวมทั้งหมดเท่าไหร่กันนี่
เป็นเงินเกาหลี
101,000
101,000 วอน
ประมาณ 2,500 เนาะเป็นเงินไทยเอาเนาะ
เป็นเงินไทยเขา 2,500 จ้ะ 2 กล่องนี่นะ
2,500 2,000แม่นอยู่
แต่มันก็เป็นข้อดีคือเขาไม่ต้องไปหิ้วของออกมาเขามาส่งถึงหน้าห้องเลย
ไม่ต้องไปซูเปอร์แต่ก็ถูกพร้อมเด้
ถูกพร้อมถูกกว่า ราคาที่แม่บ้านคนไทยเขาเนี่ยจ้ะแต่งงานกับคนเกาหลีเนาะเพิ่นจะค้าขายอาหารสดแบบนี้จะถูกกว่าซุปเปอร์ทั่วไปในเกาหลีเลย
แม่นอยู่
แล้วที่สำคัญคือมีของแถมเหมือนที่บ่าวเหนือสาวอีสานได้บอกหลายๆครั้ง
เดี๋ยวมาดูของแถมกันมีอ่ะสายสารสร้างอย่างเนี้ยมาเปิดครับเพื่อติดสติ๊กเกอร์มาอย่างดีเลยนะนี่นะเนาะสายสารเนาะ
แล้วเจ้านี่นะ เจ้านี่จะดีกว่าเจ้าอื่นอย่างหนึ่งจะบ่คิดค่ากองโฟมค่ากองอย่างเลย
ฉันกี่ท่านเลยกัน
มันอย่างก็ แกจะมีโปรโมชั่นลดราคาลดอย่างถูกกว่าเจ้าอื่น ถ้าสำหรับคนไทยที่อยู่ในเกาหลีที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสาน
แม่นอยู่
อยากได้ว่าซื้อร้านไหนถูกเนี่ยนะถามสาวอีสานมาเลยในคอมเมนต์เดี๋ยวสาวอีสานจะบอกจ้ะ
โอ้นี่บ่าวเหนือ
สาวอีสานอยากแนะนำคนไทยที่มาทำงานในเกาหลีได้กินอาหารถูกๆแต่คุณภาพดี
กล่องนี่บ่าวเหนือเนี่ยเขาเปิดจะใส่ยังก็สายสาร
ไอแพ็ค
ไอแพ็คคือน้ำแข็งยังแข็งอยู่ครับนี่นะ
จะทำให้อาหารเขาบ่เสียบ่เน่าบ่เหม็นนะจ๊ะก็โอเคอยู่
นี่ แม่นอยู่ นี่บ่าวเหนือสั่ง
อันนี้เป็น
ชุดลาบ ก็จะมีตับแบบนี้อาจารย์เอาไปทำแบบนี้ไม่เอานี่ นะครับเป็นชุดลาบเป็นตับอันนี้ชุดละหมื่นถุงละหมื่นนะอาจารย์แหละ
ชุดลาบนี่ถึงถุงชุดละ10,000 วอน
ชุดละหมื่นแม่นวะ
ชุดละ250 บาท
แต่ละเจ้าก็เหมือนกัน แล้วก็นี่อาจารย์ข้างในนี่คืออะไร
อันนี้หมูบดหมูสับจ้ะ
อันนี้ชุดละหมื่นเป็นเงินไทยเขาก็1 กิโลนะครับนี่นะเขาจะทำแบบเพื่อนจะทำแบบนี้มา นี่พี่น้องเว้ยผมบ่าวเหนือให้ดูสำหรับพี่
พร้อมเนื้อลาบพร้อมอย่าง
จะมีตับ มี30 กีบแล้วก็เนื้อแล้วก็จะมีเลือดไหมหน่อยนึงอันนี้10,000ก็
250 บาท
250 บาท
สองถุงก็500
สองถุงก็500นี่นะแล้วก็เนื้อหมูบด เนื้อหมูบดสาวสารช่างไทยนะ
เนื้อหมูบดนี่สาวอีสานสั่งมา3 กิโลจ้ะ
กิโลละ 5,000
กิโลละ5,000 วอนแต่ของพี่เพิ่นถ้าซื้อ5 กิโลนะถ้าซื้อ5 กิโลมันจะมีโปรส่งฟรี5 กิโล22,000 วอนพร้อมกับส่งฟรี
โอ้
จะเอาค่ากันหมูบดกับ หมูเป็นเนื้อเป็นก้อนเป็นกิโลก็ได้
อ๋ออันนี้สาวสารเปิดนี่ดู
ถ้าที่จริงว่าถามบ่าวเหนือสาวอีสานว่ามาโปรโมทให้พี่เพิ่นนี่ได้อะไรไหมเปล่าเลยไม่ได้สักบาทจ้ะ
แต่บ่าวเหนือบ่ได้ยังไม่ทันได้ถ่ายคลิปการสั่งของไม่มีสาวสารเนาะแล้วบ่าวเหนือก็สาวอีสานเคยพูดในคลิปทุกครั้งวางก็
แต่
มีแม่บ้านทำธุรกิจขายอาหารสด ขายส่งในเกาหลีสาวอีสานเนาะแต่วันนี้พอดีบ่าวเหนือสาวอีสานได้หยุดมันบ่สาวอีสาน
แต่มันมีหลายเจ้าแต่บ่าวเหนือสาวอีสานอยากแนะนำให้หลายๆคนได้กินอาหารถูกๆแล้วคุณภาพดีเหมือนกับบ่าวเหนือสาวอีสานถ้าใครที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานทักมาได้เลยแต่เดี๋ยวบ่าวเหนือสาวอีสานจะบอกว่าเจ้าเนี่ยถูกแต่บางคนก็อาจจะรู้แล้วแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้
ดูเนี่ยครับวันหยุด ตะกี้เปิดเอาของมาส่งยังไม่ทันตื่นกันเลยสาวอีสานเนาะยังนอนรับมาอยู่ดูหน้าบ่าวเหนือนะครับเตรียมผ้าขนหนูมาว่าจะล้างหน้าก็เลยโอ้เอามาถ่ายคลิปฟรีเขาดูกัน
แล้วอย่างก็ พี่แกจะมีโปรโมชั่นประจำเดือนพร้อมนะ
เอานี่ใหญ่สาวอีสานดิ
จะมีให้รุ่นทองคำรุ่นอย่างพร้อม
พี่เนี่ย โอ้แข็งแข็งครับนี่ไฮสแพ็กนั่นแหละ อ้าวบอกอย่างแน่สาวอีสานได้สร้างอย่างแน่ว่าพี่เขา มันเลยเปลี่ยนราคาอยู่อันนี้อย่างนี้
อันนี้หนังหมู จะเอามาทำแคบหมูหรือถ้าแคบหยังก็ได้อันนี้นะหนังหมูแบบนี้นะอันนี้เป็นกิโลละ3,000
โอ้นี่หนังหมู
วอน
กิโล3,000 วอน พี่ผมแพ็คไหมพี่นี่คือ1 กิโล เนี่ยเนาะ เนี่ยคือยังเนื้อลาบนี่ก็หนึ่งก็เนื้อบดนี่ก็ อย่างละ 1 กิโล
อย่างละ 1 กิโล
อันนี้ชาวชานสั่งกี่กิโลนี่
3 กิโลมา 3
ผมยังไปเขียนเนี่ยชาวชาน1 กิโล เนี่ยบอกพี่บอกนี่ของเพิ่นก็ได้ชาวชานเขาสั่งที่พี่เพิ่นนี่เพิ่นก็ใจดีพร้อม
ก็บอกไปเลยก็ว่าเป็นหยัง
SNB Food เนี่ยเราสั่งเนี่ยเนาะ
ถ้ามันจะขึ้นในเพจ Facebook เพิ่นจะเขียนว่า SNB Seafood
โอ้ถ้าพี่เพิ่นยังดูเกิดเพิ่นเสกรันเข้ามาดูอย่างก็ YouTube บ่าวเหนือที่นี่ก็บ่าวเหนือก็ช่วยโปรโมทที่นี่ก็จังไงก็แถมให้บ่าวเหนือเยอะด้วยเนาะชาวชาน
บ่ล่ะ
พูดเล่นครับพูดเล่น อันนี้อะไร
อันนี้เป็นเนื้อเศษเนื้องัวเนื้อเศษจ้ะ
โอ้อาจารย์เปิดจะทำมาถุงละกิโลทุกอย่างเลย
ถุงละกิโล
เขาก็สั่งไปครับ อันนี้เนื้อเศษเนื้อวัวเศษ1 กิโล นี่อาจารย์สั่งเยอะขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ย
นี่อย่างโครงไก่
โอ้นะโครงไก่ โครงไก่กิโลละ
โครงไก่กิโลละ2,000 วอน
โอ้ถูกนะเนาะเฉพาะโครงไก่เนี่ยครับ
กิโลละ2,000 วอนจ้ะโครงไก่
แล้วนี่
บ่าวเหนือสาวอีสานสั่งมา3 กิโลแม่นบ่
เฉพาะโครงไก่3 กิโลพี่น้องเอ้ยครบบ่สาวอีสานก็นับเบิ่งอันนี้อีกอันหนึ่งสองเขาต้องนับของด้วยสาวอีสานดิสามนี่ดิเออนี่อย่าง
บ่แม่นอันนี้กระดูกหมู กระดูกหมูเล้งนะจ๊ะเนี่ย กระดูกหมูทั่วไปนะ
กิโลละ
ซี่โครงอันอย่างก็สันหลังหมู อันนี้กิโลละ5,000 วอนแม่นบ่
อ๋อ
สาวอีสานจะเอาทำมาทำน้ำเงี้ยว
อันนี้1 กิโล
1 กิโล
อาจารย์ลองคำนวณลองคิดเบิ่งเขาสั่งอย่างแน่
อันนี้
เดี๋ยวข้างหลังก็ได้
ตีนไก่
ตีนไก่
ตีนไก่กิโลละ5,000 วอน
อันนี้พี่เพิ่นแถมมาแม่นบ่เนี่ย
อันนี้ของแถมพี่เพิ่นแถมให้
ของแถมคือ ตูดไก่
ตูดไก่
1 กิโลครับพี่นี่เปิดมีจำนวนนี่นะ โอ้แถมเฉพาะตูดนะบ้านประเทศไทยเรามีราคาไหนนะ
แม่นแล้วเอาไปเสียบไม้ย่าง
เสียบไม้ย่าง
แต่
เอาไล่ไล่นะนี่เอาภาษาอีสานเอาไล่
อันนี้เนี่ย3 กิโลเนาะ
3 กิโลคือ
น่องไก่ติดสะโพกเนี่ย
อุ้ยพี่น้องเว้ยน่องไก่ติดสะโพกครับ นี่
เบิ้งสาวอีสานจะเอาเครื่องคิดเลขมาบวกเบิ้งตรงบ่ <laughs> จริงๆเนี่ยมันก็ตรงแล้วเพราะว่าเอาตังพี่เพิ่นคิดมันมีบิลมาอยู่แล้ว
ไม่ใช่ พี่เพิ่นขายของเพิ่นก็บอกว่าเวลาแกะกล่องนะสาวอีสานเนาะ ให้ถ่ายคลิป เกิดถ้าของมันบ่ครบ หรือว่าของมันเสีย
เพราะ
หรือว่าที่แปรทำให้กล่องแตก ของมันอาจจะเสียเน่า
หรือว่าลูกค้าบางคนไม่ซื่อสัตย์
เออหรือว่าลูกค้าบางคนไม่ซื่อสัตย์แบบว่าพอส่งไม่ครบก็จะแกะกล่องแล้วบอกว่า
ของ
พี่ของไม่ครบนะ ไปเรียกร้องเอาของเพิ่นนำเพิ่นมาเพิ่นมันเนาะ
กฎของร้านนี้คือพี่เพิ่นจะแจ้งรายละเอียดมาในอินบ็อกซ์ตอนที่เขาสั่งสินค้าเลย พี่เพิ่นจะบอกว่า เวลาของถึง แล้วก็ให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เลย ตอนแกะกล่อง ถ้าข้างในภายในกล่องเนี่ยของเสียหายของไม่ครบ มันจะยืนยันในวิดีโอ พี่ยินดีชดใช้สินค้าให้ทุกตัว ส่งมาให้อีกรอบสองได้เลยจ้ะ ถ้าตามคลิปวิดีโอนั่นคือมีปัญหาจริง ๆ คือวิดีโอต้องยาวไปเลยจากตั้งแต่เริ่มเปิดกล่อง
แม่นอยู่
ยันเอาของออกมาจ้ะ นี่แหละ
มาสาวอีสาน ขาไก่สาวอีสานสั่งกิโล อันนี้มี 3 กิโลนี่นะ
อันหยังก็
เหมือนสั่งห้าแม่นแล้วสาวอีสาน อยู่ในข้อความของบ่าวเหนือมันว่า ก็พูดเนี่ย โทรศัพท์บ่าวเหนือ
เป็นคนสั่งเนาะ
จบแล้วมาสาวอีสาน ขาไก่ถุงละ 1 กิโล 1 กิโล เดี๋ยวบอกพวกพี่เขาเนาะ สาวอีสาน มีจักขาเนาะ ขาติดสะโพก จะมีอยู่ห้าขา สาวอีสานเนี่ย
เขาสั่ง 5 กิโลบ่แม่นติ
สาม โอ้ แม่นอยู่ นี่ 2 กิโล สาวอีสาน 2 กิโล อ๋อ แต่ถ้า 1 กิโลมีสามอัน สาวอีสานนี่
แม่นแล้ว
5 กิโล เออ นี่สอง สอง
แม่นแล้ว
นัก มันนักกว่ากัน
อันนี้เนี่ย เพราะว่า อะหยังก็ น่องไก่ติดสะโพก 5 กิโล
5 กิโล ถูกต้องละ
22,000 วอนนี่
22,000 วอน นี่ครับ 22,000 วอน
ก็เป็นเงินไทยเฮาประมาณ
500 600 กว่าบาท
แล้วก็ตีนไก่ 2 กิโล
ตีนไก่ 2 กิโล คือสองถุงเนาะ เราต้องนับครับ สองถุง ถุงละ 1 กิโล
แต่ตูดไก่นี่พี่เพิ่นแถม แต่ถ้าทางร้านพี่เพิ่นจะขายอยู่ที่กิโลละ 3,000 วอน
อ๋อ ตูดไก่น่ะ
ถ้ายิ่งซื้อเยอะก็จะลดลงอีก เพราะว่าพี่เพิ่นจะจัดโปรตลอด หมายถึงว่า ถ้าโครงไก่กิโลละ 2,000 ใช่ไหม 5 กิโลมันก็ต้องเป็น 10,000 ของพี่เพิ่นก็จะลดลงอีกสินะ
อ๋อ
มันจะมีโปร
อันนี้ก็
อันนี้กระดูกหมูเล้ง 1 กิโล นี่นะ
1 กิโล แล้วก็โครงไก่
อันนี้ โครงไก่ 3 กิโล
3 กิโล
3 กิโลก็ 6,000 วอน
1 กิโล อย่างนี้นี่
โครงไก่มีสามถุงนี่เด้
เออ สามถุง เออ ถูกต้อง แล้วก็
แล้วก็เนื้อเศษเนี่ยจ้ะ เนื้อวัวเศษ 2 กิโล
2 กิโล ถูกต้อง
เนื้อวัวเศษจะอยู่ที่กิโลละ 10,000 วอน
จะเป็นเจ้าอื่น 12,000
12,000 13,000 ถ้าเป็นเจ้าอื่นนะจ๊ะ
แม่นดู ให้เลือกซื้อเนาะ สาวอีสานเนาะ แต่บ่าวเหนือก็บ่ได้ว่าให้มา จะมาอุดหนุนว่าพี่เขา ถ้าว่าพี่เขาชอบเจ้าไหนก็ซื้อเจ้านั้นได้เนาะ แต่เจ้าที่บ่าวเหนือซื้อ
อยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนจ้ะ แค่บ่าวเหนือสาวอีสานมาแนะนำว่าอยากให้ได้กินของถูกๆ เหมือนกับบ่าวเหนือสาวอีสาน
แม่นอยู่ แล้วก็
อันนี้ก็หนังหมูจ้ะ หนังหมูอยู่ที่ราคา 3,000 วอน
โอ้ 1 กิโล
อันนี้หมูบด 1 กิโล 5,000 วอน แต่ถ้าซื้อ 5 กิโลก็จะมีโปรโมชั่นอีก
สาวอีสานซื้อ 3 โลแม่นบ่
ซื้อ 3 กิโล
โอ้ ถูกต้องแล้ว สามถุง ตะกี้มีสามถุง
แล้วก็ชุดลาบอีกสองชุดก็ถูกแล้วตามนี้จ้ะ
ครบเลย
ครบเลย
โอ้ ก็นี่ละเนาะ SNB Food
จะมี SNB Food มันจะมีหน้าเพจเปิ้นอยู่นี่ เป็นแบบนี้เนาะ นี่
เนี่ยแม่นนะ แม่นนะ พี่เขาก็ตอบเร็วนะครับ อันนี้บ่าวเหนือมาบ้านมาบอกให้พี่เขาว่าก็มันจะแม่นว่าบ่าวเหนือจะได้เปอร์เซ็นต์อะไร
บ่ได้เปอร์เซ็นต์บ่ได้อย่างเลยจ้ะ
แล้วพี่เพิ่นก็มันไม่ได้รู้ว่าบ่าวเหนือทำคลิป YouTube ไม่รู้จัก
บ่ได้รู้จักกันกับบ่าวเหนือสาวอีสานเป็นการส่วนตัวเลย
เพิ่งสั่งสองสามครั้งเนี่ยสาวอีสานเนาะ
สั่งหลายครั้งอ่ะ
แม่นบ่
ถ้าพูดสั่งหลายครั้งอยู่แต่บ่าวเหนือสาวอีสานบ่เคยได้มาถ่ายคลิปแนะนำให้คนไทยในเกาหลี
แล้วบ่าวเหนือสาวอีสานก็ไม่ได้แนะนำเจ้คนนี้ว่าบ่าวเหนือเขาทำ
ฮู้ซื้อจากร้านไหน
YouTube
ไม่
ซื้อมาของมาก็เพื่อที่มันไม่ได้เกี่ยวกัน
ไม่ได้เกี่ยวกันจ้ะ
ก็นี่บ่าวเหนือก็แค่อยากจะถ่ายคลิปการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่เกาหลีที่บ่าวเหนือบางครั้งพี่เขาอยู่ประเทศอื่นเนาะ แล้วก็อยู่ประเทศไทยอาจจะไม่รู้ว่า เขาอยู่ประเทศเกาหลีอาจจะคิดกันว่าโอ้ไปซื้อของแบบไหน ไปซื้อของกันยังไงเนาะที่จริงถ้าพี่เขามีพี่มีน้องหรือมีญาติพี่น้องบอกให้สั่งไปนี่มันจะดีครับ แล้วก็สมัยแต่ก่อนไม่มีนะสาวอีสานสมัยแต่ก่อนจะมีรถไทยเนาะเดี๋ยวนี้สั่งของแบบนี้ผ่านทาง Facebook ผ่านทางเว็บไซต์เปิดแพ็คของมาแบบนี้นะครับนี่นะ
แต่มันจะมีความแตกต่างเพราะว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ในกรณีของบ่าวเหนือสาวอีสานนี่บ่าวเหนือสาวอีสานจะชอบใช้เงินที่แบบว่า ซื้อของเป็นเงินสดไปเลย
แม่นอยู่
ข้อเสียของการสั่งของไปรษณีย์คือจะมีของแถมคือจริง แล้วก็ของโปรโมชั่นลดราคา โปรฟรีส่งฟรี แต่ข้อเสียคือต้องจ่ายเงินสดและโอนเงินไปให้ทางร้านก่อนเขาถึงจะส่งสินค้ามาให้เราเอง
แม่นอยู่
แต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ชอบเงินเชื่อ คือเงินเซ็นนะจ๊ะ
เซ็น
กินก่อนผ่อนทีหลังนี่คือต้องซื้อตามรถไทย
แม่นอยู่แม่นอยู่
อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ไม่มีเก็บปลายทาง แล้วก็ไม่เขาต้องโอนเงินก่อนทุกครั้งเขาถึงจะส่งสินค้ามาให้เรา
เนี่ยครับพี่ว่าพี่โอ้ บ่าวเหนือสาวอีสานซื้อมาข้างนึงเนี่ยเอาใส่อย่างก็ เนี่ยก็
ตู้เย็น
ตู้เย็น มันกินนะกินได้นานเท่าไหร่ก็สาว
3 เดือน
สาวอีสานก็กินไปก็ค่อยกินไปอันนี้ไปเพราะว่าไปซื้อซูเปอร์มันก็แช่แข็งเหมือนเดิมครับไปซื้อซูเปอร์เกาหลีก็ไก่ก็แช่แข็งเนื้อหมูก็แช่แข็งเหมือนเดิมถ้าพวกพี่เขาอยู่ในเกาหลีอาจจะรู้แต่ถ้าอยู่ในไทยเขาก็จะกินแบบอาหารแบบ
อาหารสด
อาหารสดถ้าซื้อเนื้อหมูแบบบด
ซื้อตลาดแลงเย็นต่อเย็นก็มี
อาหารตอนเย็นแม่นอยู่แต่นี่บ่าวเหนือสาวอีสานคนที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกส่วนมากจะรู้กันเลยว่าเป็นอาหารแช่แข็ง
จะรู้เลย ถึงไปซื้ อถึงซูเปอร์ก็จะแช่แข็งมาเลย จะเป็นเนื้องัวเนื้อหมูเนื้อไก่ของเกาหลี ไก่นี่อาจจะมีสดบ้าง แต่หมูกับเนื้องัวนี่คือแช่แข็งมาเลยจากของเกาหลี ทุกที่
แล้วก็แต่วันนี้มาถ่ายคลิปพี่เขาก็ขอโทษขออภัยขอออกตัวไว้ก่อนยังไม่ทันได้ล้างหน้ากันเลยเพราะว่าเป็นวันหยุดครับเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ
ตื่นมา
ดูช่วยก็ช่วยดูแลสุขภาพ กันให้ดีๆนะครับ แล้วก็เข้าดูคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจบ่าวเหนือสาวอีสานว่าบ่าวเหนือสาวอีสานถ่ายคลิปออกมาก็อาจจะเป็นคลิปง่ายๆแต่ก็อยากให้พี่เขาได้รู้การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ในประเทศเกาหลีที่บ่าวเหนือสาวอีสานใช้ชีวิตเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมอาหารสด จากแม่บ้านเกาหลีเนาะ ทุกครั้งที่บ่าวเหนือพูดมา ยังไม่ทันได้ถ่ายคลิปแบบนี้เนาะ จะถ่ายแต่รถซื้อหารถไทยนะสาวอีสานเนาะ ไป คลิปนี้ฝากให้สาวอีสาน
ก็ฝากให้ทุกๆคนที่ใช้ชีวิตอยู่ทั่วโลกนะจ๊ะ คนไทยทั่วโลกที่ผ่านมาเห็นคลิปบ่าวเหนือสาวอีสาน
ครับ
อยากให้เห็นคลิปนี้จ้ะ เฮาบ่จำเป็นต้องใช้ บ่ต้องกินของแพง
แม่นเนาะ
ยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้จ้ะ อยากให้ทุกคนเลือกสินค้าที่พอเหมาะกับเงินเดือนของตัวเองเนาะ
แม่นอยู่
เก็บเงินไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้า ถามว่าบ่าวเหนือสาวอีสานรวยหรือยัง ยัง ดูซื้อกับข้าวก่อน
ก็จะหาแต่ของถูกๆ จะหาแต่ของถูกๆ นะครับ ไม่กินแพงเหมือนคนอื่น
แต่ได้กินทุกอย่าง
แต่ได้กินทุกอย่างเนาะ อย่างขาไก่ก็ถูก แต่บ่าวเหนือยังไม่แนะนำไม่ดีสำหรับคนอยู่ในเกาหลีเนาะ ครับ ขอบคุณนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ มีความสุขในทุกๆวันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ